นะครับตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ออกมาแล้วนะครับ นะฮะ นะครับ นะครับก็ เจ้าหน้าที่ก็ท่านก็บริสุทธิ์ใจนะครับนะฮะ ถ่ายทอดสดอยู่ตลอดเวลานะครับผมนะครับ ท่านก็อัดคลิปไว้นะครับอัดเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ นะครับ
เดินรอบบ้านนะครับท่านเดินรอบบ้านเนาะ
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ท่านก็กำลังพาเวียนเทียนนะครับ นะครับสบายใจนะครับ FC ทุกท่านนะครับเพราะว่า มีพ่อผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ท่านก็ แสดงความบริสุทธิ์นะครับท่านก็ ถ่าย เป็นวิดีโออยู่ตลอดเวลานะครับท่านก็อัดคลิปไว้ด้วยนะฮะอัดเป็นวิดีโอไว้ด้วยนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจนะครับก็ทำตามหน้าที่นะครับ สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมนะ ท่านก็ไม่ได้มามือเปล่าครับทุกวันนี้ท่านก็เป็นระบบโซเชียลเหมือนกันนะครับ ถ่ายทอด ผ่านช่องของท่านนะฮะของเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้ก็เป็นป้า <laughs> ป้าหิวข้าวแล้วมั้งรูปท้องเนี่ย
ป้าปวดท้อง
<laughs> ไปแล้วข้างหลังบ้านแล้วข้างหลังบ้านแล้ว ครับป้าสงสัยป้าบอกปวดท้อง <laughs> เห็นรูปท้องนึกว่าหิวข้าว นะ นี่นะครับ ก็ดีนะครับเดี๋ยวนี้ทำงานแล้วใช้กล้องถ่ายไปด้วยเนาะสบายใจทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะสบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะ เจ้าหน้าที่ก็มีกล้องไปด้วย
มันโลกโซเชียล ใช่ใช่
เมื่อเช้าหนูเห็นยังโอ้สุดยอดแล้วเจ้าหน้าที่มีกล้องมาด้วย
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกังวลใจ นะครับ ทุกอย่างทุกวันนี้นะครับมันในเมื่อว่ามันเขาเรียกว่ามันไม่มีความลับในที่มืดนะฮะเพราะอะไร
สวัสดีค่ะพี่สองสวัสดีนะคะ
ครับเข้าเลยครับไม่ต้องกลัวพวกผมเข้านะครับเข้าได้เลย
เข้าเลยค่ะ
ไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวผมช่วยดูหน้าประตูให้ด้วย <laughs> นะครับ เอาขอไปเข้าไป
พี่ยูทูบเบอร์ก็กระจายแล้วนะคะตอนนี้อยู่หลังบ้านด้วยเนาะอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ
นะครับก็ตอนนี้ก็เก็บภาพกันรอบบ้านนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
เขาสงสัยนะว่าป้าขายออนไลน์ดีดีนะคะบรรยากาศนะคะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เราจะคุยให้เป็นเรื่องตลกนะเราจะไม่คุยเรื่อง
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปด้านหลังบ้านแล้วนะครับ ก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับไปถ่ายอยู่นะครับด้านหลังนะฮะ
สนุก
นะครับ
เป็นเรื่องนะคะที่ยังไม่รู้นะคะอีก2 วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะว่า เป็นเรื่อง คาดการณ์นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าบริเวณรอบนอกนะคะก็ใช้โทรศัพท์กันอยู่นะคะเพื่อที่จะแจ้ง
ช่องใคร เป็นช่องใครมาจากไหน
นะคะในเรื่อง
คน
คืบหน้านะคะของลุงพลป้าแตนด้วย
เนี่ยคนนี้นะ
อืม
เริ่มแบบนี้ค่ะ
เออดูสิไปแม่อุ่น
ตลกมากเวลาคุณตีคนให้ดู ก็มีนะคะขนาด หลังมาเป็นที่ เจอมา
รู้สึกพูดยังไงสักคน
มาเจอ ก็ยังต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเจ้าหน้าที่ซึ่งเวลานะคะรวมๆก็คือ
นะครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นอยู่ด้านหลังบ้านนะครับนะฮะ
ฉะนั้นก็ให้กำลังใจนะคะ
ลุงก็แสดงความบริสุทธิ์นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ท่านก็มีกล้องนะครับผมนะฮะ
ต้องมี
ถ้ามีกล้องอยู่ด้วยนะครับ
ข้อมูลนะคะเพิ่มเติม
เรามีกล้องท่านก็มีกล้องนะครับนะฮะ
พยาน
มันจะได้มาเรียกว่า เป็นเครื่องหักล้างกันได้นะครับ
โอ้
เอา <laughs> หมุนจ้อย
อะไรนะร้องจะดังเลย
ห มุนจ้อย
มาแล้วเหรอ
หมุน
เป็นการเป็นงานหมุนติ้วๆนะครับ
ไวไฟมันอยู่ไกลหรือเปล่า
โอ้โห
เน็ตไม่ได้เหรอ
สับอะไรวะ
ถ้ามันลมเราเสียใจจ้ะ
นะครับ
ถ้าลมอะเสียใจเน็ตจะหมุนติ้วๆ
เหรอ
นะครับตอนนี้พี่พงษ์เครียดนะครับ
ลมมันไม่ถึงอ่ะ จะต้องใช้ Wi-Fi ที่ร้าน
เพราะว่าระบบหมุนติ้วติ้วติ้ว
เป็นการเป็นงานนะโทรศัพท์โอ้โห
กำลังเขาได้เข้าเข็มเลยหมุนติ้วติ้วติ้ว
ใช่ค่ะตำรวจเพิ่งมาตอน6 โมงนะคะมาถึงบ้านลุงตอน6 โมงเนาะเปิดประตูบ้านออกมาว้าวรถอะไรเยอะแยะ ใส่
นะครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ไป ตรวจด้านหลังนะครับไปตรวจด้านหลังนะครับนะฮะ
ตอนตี 2 ก็จะมีรถมาส่งไอ้เจ้าโนเกียวนะคะ
FC สบายใจนะครับเพราะว่า ท่านเจ้าหน้าที่ท่านก็มีกล้องของท่านนะครับ
มาดูจอดรถที่หน้าร้านนาน
ไลฟ์สดไปด้วยนะท่านก็จะอัดคลิปของท่านเก็บไว้นะครับนะฮะของเราก็ป้าแตนนะครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ โทรหาที่ เซ็นทรัลกกอก
ก็มีพ่อผู้ใหญ่นิ่มอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็พี่ๆน้องยูทูบก็อยู่รอบๆบ้านนะครับ
เขาไม่รับสาย ก็เลยโทรข้อมูลออกมาดูค่ะ เข้าไปดูในเพจร้านนะคะ
นะฮะก็เอา ไว้หักล้างกันได้นะครับว่า
ตี 2 นะคะ
ของใครถ่ายตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะฮะ
ตื่นตั้งแต่ตี 2 คิดว่าทีแรกคิดว่าเป็นเสียงลมนะ
ท่านก็ทำตามหน้าที่นะครับนะฮะ
ฟังไปฟังมาเอ้า
สบายใจ
มันเสียงรถหน้าบ้านฉัน
ท่านก็แสดงความบริสุทธิ์นะครับที่เข้ามาตรวจค้นนะครับ
ก็ออกมาส่องดูนะคะ
นะฮะ ถ้าใครเข้าใจระบบของการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าใจนะครับว่า
คลิปวิดีโอต่างๆในช่องมาต่อยกันไปพูดในทางที่เสีย
บางครั้งท่านก็ไม่อยากมา ยุ่งยากวุ่นวายนะฮะ
โอ้ ยลมหมุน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 
แต่มันเป็นด้วยคำสั่งนะครับผมนะฮะ มันเป็นด้วยคำสั่ง ผู้น้อยก็ต้องทำตามผู้มากก็ประมาณนี้นะครับนะฮะ สังคมมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ
มาต่อยเช็ค Wi-Fi หน่อยสิ
นะครับ
ไม่ใช่ไวไฟ
ของแม่ก็หมุนแล้วเนี่ย หายหมดเลย
บรรยากาศบนท้องฟ้าก็โอเคนะครับตอนนี้
เผยแพร่ในทางที่เสียหายนำไปเผยแพร่ใน
แมงปอบินกันเพียบเลยนะครับ
โดยไม่ได้รับอนุญาตอย่างเด็ดขาดนะคะจากแอดมินเราเนาะทนายตั้มรับทราบแล้วค่ะ ข้อมูลเข้ามาแสดงแล้ว
นะครับนี่ก็พ่อฟื้นนะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเก่านะครับนะฮะ เราก็มีผู้รู้อยู่กฎหมายอยู่กับเราเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่มี มีครับ
ไปเมื่อกี้แล้วเนาะ
แต่ก็ท่านก็บอกแล้วว่าทำตามหน้าที่นะครับ เราก็ต้องปฏิบัติตัวตามหน้าที่นะครับ ไม่ขัดขืนคำสั่งนะฮะ เขามีหมายมาแล้วก็ให้ท่านตรวจค้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีหมายมานี่เข้าไม่ได้นะครับ นะครับ
ไปไหนไปฝั่งโน้นนะดู วงกว้างนะคะ
ตอนนี้ก็ตรวจอยู่ด้านหลังนะครับ ผมขออยู่ด้านหน้านะครับ ไม่ต้องตามไปด้านหลัง นะครับเพราะพี่น้องยูทูบเบอร์ก็หลายช่องแล้วนะครับ ไปอยู่ด้านหลังก็กระโดดเอานะครับ FC ช่องนู้นบ้างช่องนี้บ้างนะครับจะได้เห็นหลายๆท่านหลายๆมุมนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ